อืม
สัปดาห์แรกผมลดลงมา ห้าถึงเจ็ด โลนะ
อัศจรรย์นะ
ใช่อัศจรรย์ซึ่งสองเดือนผ่านไปเนี่ยหมอสั่งลดยาความดันกับไขมันเลยสองเดือนนึงนะพี่
สองเดือนเองเนาะ จากที่เคยจ่ายค่ารักษาพยาบาล
โอ้
เกือบเจ็ดแสนเปรียบเทียบกับการเข้าคอร์สเพียงแค่สองสามหมื่น
ใช่ ใช่พี่
ชีวิตเปลี่ยนเลยเนาะ
เปลี่ยนครับเปลี่ยนมากเราแค่ไปบอกต่อเราไม่คิดว่าเราจะทำธุรกิจพี่แค่ไปบอกต่อเล่นๆมันก็ได้สองสามหมื่นแล้วอะ
Hero Journey ผมคิดว่านักธุรกิจแอมเวย์ทุกคนคือฮีโร่ของครอบครัว เขายอมเหนื่อย ยอมเสียสละตนเอง เพื่อสร้างความมั่นคงอย่างยั่งยืนให้กับทุกคนในครอบครัว เรามาฟังเรื่องราวของพวกเขากันนะครับ
ผมพิษณุพันธ์สิงห์นะครับหรือคุณอ๊อดนะครับผมอาชีพรับเจาะเสาเข็มนะครับทั่วราชอาณาจักรเลยครับเป็นเสาเข็มเจาะแล้วก็ไมโครพายตอนนี้ตำแหน่งเข็มเงินเข็มเงินใหม่เลยครับผมพอตั้งใจตามที่
อ๋อ
upline บอกครับมันทำได้สำเร็จเนาะพอเจอ upline ยังไม่ทันไรน้ำตาเราก็คลอแล้วแต่ว่าทริปคู่เราไปเจอ upline upline โผล่กอดก็ร้องเลย
เข้ามาในธุรกิจนี้ได้ยังไงนะมีใครแนะนำ
เรื่องเรื่องสุขภาพเลยครับตับมันอักเสบเนื่องจากว่าตัวเราอ่ะไขมันพอกตับเยอะมีไขมันแทรกตับเยอะเนื่องจากก็เราอ้วนสุขภาพเราแย่ผมเครียดในเรื่องของงานเพราะว่าเพราะว่าคุมคนเนี่ยสามสิบสี่สิบคนนะ
อืม
ของผมเครื่องจักรผมมีเป็นสิบชุดเลยในเรื่องของบริหารจัดการแล้วเราลุยลุยเองด้วยผมขับรถหกล้อเองด้วยในกรณีที่ว่างานเรา
นั่น
support ไม่ทันจ้างเขาแล้วเขา support ไม่ทันเราก็ขับเองออกตีสามบ้างตีห้าบ้างทุกอย่างสุขภาพเรามันก็เลยแย่ไปเรื่อยๆซึ่งการรักษาตอนนั้นคือการฉีดฉีดยาเพื่อระงับไม่ให้เกิดการอักเสบของตับเพื่อกระจายไปไปส่วนอื่นเข็มละ
เราต้องทำได้ทุกอย่าง
หนึ่งหมื่น ฉีดสี่สิบแปดสัปดาห์คือปีหนึ่งอะค่าตับอักเสบมันหยุดครับแต่ค่าไขมันพอกตับไขมันแทรกตับมันไม่หายเขาแนะนำโภชนาการมาดูแลเราให้เราลดน้ำหนักเราทำแบบนี้มานานไม่สำเร็จครับลดมาสองโลขึ้นมาสามโลแต่หลังจากที่มารู้จักพี่มาโนชที่แนะนำให้เนี่ย
อืม
อ่านิวทริไลท์บอดี้คีเนี่ยครับอันนี้มันจัดสรรของเรื่องของอาหารได้เช้าเราเตรียมไปพอถึงเวลาเช็คเช็คเราก็เช็คอยู่บนรถแหละเสร็จแล้วกลับมามื้อกลางวันก็หาทานปกติได้แล้วทั้งๆที่การออกกำลังกายยังไม่มีเลยนะน้ำหนักมันก็ลดลงมาแล้วอะ
อืม อืม
สัปดาห์แรกผมลดลงมา ห้าถึงเจ็ด โลนะ
อัศจรรย์นะ
ใช่อัศจรรย์ซึ่งสองเดือนผ่านไปเนี่ยหมอสั่งลดยาความดันกับไขมันเลยสองเดือนนึงนะพี่นะครับแล้วว่าหลังจากนั้นมาผมไปตรวจล่าสุดมาเนี่ยค่าตับเป็นปกติแล้วครับไม่มีอะไรละ
สองเดือนเองเนาะ ปกติอะ อืม จากที่เคยจ่ายค่ารักษาพยาบาล
โอ้
เกือบเจ็ดแสนเปรียบเทียบกับการเข้าคอร์สเพียงแค่สองสามหมื่น
ใช่ ใช่พี่
ชีวิตเปลี่ยนเลยเนาะ
เปลี่ยนครับเปลี่ยนมาก ผมเก็บไว้เต็มเลยเหมือนเป็นโชว์รูมเลยทั้งบ้านเลยผมจะรวมว่าตั้งแต่ผมเริ่มเข้ามาธุรกิจ
อืม
แอมเวย์ เนี่ยผมใช้สินค้าไปเท่าไหร่และ
นี่เป็นแนวคิดของ เอฟ ซี เอ ด้วย
น่าน่าจะประมาณนั้นแต่แต่แต่ผมคิดเองผมคิดเองเลยผมอยากรู้ว่างบประมาณที่ผมทุ่มกับเขาไปเนี่ยมันคุ้มไหมเป็นโชว์รูมเลยเป้าหมายหลักคือเราเอาสุขภาพดีเนาะ
ใช่ไหมหรือว่าหรือว่าคิดได้เองตั้งแต่แรก อืม
จริงๆผมไม่ได้อยากทำเป็นธุรกิจด้วยซ้ำไปแต่เมื่อสุขภาพเราดีแล้วอะเราแค่ไปบอกต่อเราไม่คิดว่าเราจะทำธุรกิจพี่แค่ไปบอกต่อเล่นๆมันก็ได้สองสามหมื่นแล้วอะ
อืม
มันคือผลพลอยได้เลยอ่ะ
ง่ายขนาดนี้เชียว
ใช่เอ๊ะมันแค่เราไปบอกต่อเองอ่ะพอศึกษาเขาจริงๆแล้วเออมันโอเคนะแล้วมันเหมือนเป็นการช่วยคนอ่ะมันเหมือนเป็นการทำบุญอย่างหนึ่งเลยครับเพราะว่าคนที่ป่วยเหมือนเราอ่ะยังมีอีกเยอะเลยแล้วญาติเราแล้วคนที่เรารักทั้งนั้นเลยครับ
อืม ใช่รอบตัวนี่เราแทบทั้งนั้นเลยนะ
ใช่
จะมากจะน้อยต้องมีกัน
เขาไม่มีความรู้และไม่เข้าใจหลักการใช้ชีวิต
อืม อ่าสำหรับคนที่สนใจเนี่ยจะแนะนำเขายังไงว่าแอมเวย์มันเป็นยังไงแล้วก็มันไม่ได้ยากอย่างที่คิดยังไง
ครับ คำว่า แอมเวย์ มันง่ายขนาดไหนเนี่ยมันไม่ง่ายครับแต่ถ้าทำให้มันง่ายมันต้องเริ่มจากตัวเราก่อนลองใช้สินค้าของเขาก่อนใช้สินค้าแบบเข้าใจจริงด้วยนะครับว่าใช้แล้วมันเกิดประโยชน์แค่ไหนมันคุ้มค่าแค่ไหนสมมติผม
จริงๆถูกแพงมันขึ้นอยู่กับคุ้มไหมนะ
ใช่ครับจริงๆอ่ะคนอ่ะจะคิดถึงมูลค่าก่อนใช่ไหมครับแต่จริงๆอ่ะมันต้องคิดถึงความคุ้มค่าอย่างผมเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงนะครับจากหุ่นเราอ้วนจากเราป่วยแล้วเราหายครับคนที่เขารักเราหรือคนที่เขาเห็นเราพบปะเราเขาก็จะใช้ตามเลยสิ่งที่คุณคิดว่ามันทำไม่ได้มันจะกลายเป็นเรื่องง่ายหมดเลยครับ
อืม ประหลาดใจ อืม
ครับผม
ขอบคุณออสมากนะครับ
<laughs> ครับขอบคุณมากครับ